พบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตกเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวครับจังหวัดชัยภูมิ แรงๆมื้อนี้นะครับ หลังเลิกงานเนาะ พาเมียนะครับ พาเมียมา ฟันต้นพงพี่น้องเอ้ย เนี่ย ปลาพงฟันปลาพงลงแล้วก็ที่ได้ ปลูกอ้อยครับปลูกอ้อย ฟันปลาพงลงจากหน่อยแล้วก็ ที่ได้ปลูกอ้อยไถปลูกอ้อยเนาะ นะครับบึงปลาพงหกลายนะพี่น้องเอ้ย ปลาพง ต้องฟันลงก่อน แล้วก็ที่ได้ไถเตรียมปลูกอ้อยเนาะ นี่พันอ้อยก็อยู่ ใกล้ๆนะครับ ที่จงไว้นี่แหละพันอ้อย พันอ้อยก็จงไว้แต่ปลูกหมองอื่นน้ำปลูกหมองนี้น้ำ สวัสดีครับ สวัสดี พันอ้อยจงไว้แต่ปลูกเนาะ นี่แม่นเบิดเลยนะครับ บริเวณเนี่ยต้องปลูกไม้เบิดเนี่ย ไถปลูกไม้เลย ต้องฟันปลาลงให้เบิดนะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงครับสวัสดียามมื้อแลง หลังเลิกงานเนาะครับ หลังเลิกงานบรรยากาศดีๆอยู่ไฮ่เนาะครับอยู่ไฮ่อยู่สวน มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาฟันปลาพงลงเพื่อจะเตรียมตัวปลูกอ้อยเนาะครับปลูกอ้อย นะครับหุ่นหกคักพี่น้องเอ้ยปลาพง เหลืออีก ดอนนี่แหละครับ ดอนเดียวนี่แหละเพราะว่าพวกนี้ผมตัดมาเบิดแล้ว บริเวณ ตัดมาเบิดแล้วก็ที่ได้มาไถประมาณเสานี่แหละมั้งครับน่าจะเป็นเสานี่ ไถไว้แล้วก็ที่ลงอ้อยนะครับเนี่ยพันอ้อยก็อยู่ติดกันนี่ละ มาขยาย ปลูกตรงนี้ก่อนเนาะปีกายนี่ก็ปีนี้ก็มาขยาย หลายๆท่านที่เคยติดตามผมอาจจะเคยเห็นนะครับ เคยเห็นแปลงมันน้ำหยดแปลงที่ผมเฮ็ดแปลงเนี่ยครับจำต้นไม้ต้นนี้ได้บ่เนาะครับเนี่ย ถ้าผู้ใดเคยติดตามผมอาจที่เคยเห็นเนาะครับ ต้นบักลามต้นเนี่ย เพราะว่า2 ปีก่อนนั่นผมก็มาปลูกมันน้ำหยดนะครับ เป็น มันแปลงนี้ละ แปลงนี้เลยครับ ปีที่ผมเฮ็ดน้ำหยดนะครับ แต่ว่าต้องกู้ก่อนเนาะครับ กู้ตอนมัน6 เดือนกว่าๆนะครับ6 เดือนกว่าๆเพราะว่า ช่วงนั้น น้ำมัน ที่ท่วมเนาะครับขึ้นมาท่วมมันเนาะ ปีที่ผมกู้มันเฮ็ดเป็นน้ำหยดนะครับพุ่นนะน้ำท่วมฮอดพุ่นนะครับพุ่นเจ้าเห็นอันนั้นบ่ รอประมาณท่วมถ้าหมอเขายืนนี่ก็ประมาณท่วมหัวพี่น้อง ท่วมหัวเลย นี่ครับบรรยากาศเนี้ยมื้อแลงนะครับ บรรยากาศเนี้ยมื้อแลง อันนี้ก็ที่ลงอ้อยให้เบิดเลยนะครับลงอ้อยให้เบิดเลย เพราะว่าพันธุ์อ้อยก็มีแล้วเหลือแต่เราเตรียมสถานที่ เตรียมหมองปลูกเนาะครับ เตรียมหมองปลูกซื่อๆ ที่ยากแน่กับต้นพงเนี่ยครับต้นพงมันหลาย นะครับบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับกะ หากับเมียสองคนนี่แหละครับ เพราะว่า ยามมื้อเช้ากับมา ฟันอีกเที่ยนึง อันนี้เป็นอ้อยตอเก่าที่ตัดไปแล้วครับเนี่ยเริ่มแตกเริ่มมันนั่นขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ต้องแต่งต่อไม้นะครับแต่งต่อไม้ ต้องแต่งต่อไม้อีกก่อนหมดนะต้นพง ขึ้นมาหลายแล้วจังใดก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้แน่ สวัสดียามมื้อแลงครับสวัสดี อันนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่สวนนะครับอันนี้เป็นป่าอ้อยที่ ยังบ่ทันแต่งต่อไม้นะครับเพราะว่าต้องรอ เอาหม่องนี้ปลูกก่อนเอาไปปลูกหม่องพูดครับที่ผมบอกไปตอนแรกนะ เอาไปปลูกก่อน อ้อยที่เริ่มมาแต่งต่อไม้นะครับ แต่งต่ออ้อยไม้ เนี่ยถึงป่าพงป่าหญ้าค่ะ ต้องหาแนวมาจัดการก่อนครับพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นเด้เนาะทั้งอื่นทั้งไกล ฟ้าฝนเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นตอเก่าเบิ่งมันแตกกอดีดีนะ ตาสีอ่อนไหลมาครับเนี่ย เป็นอ้อยอันนี้อ้อยต่อสองนะครับต่ออ้อยต่อสองเบิ่งเหมือนการแตกกอของเขา <coughs> นี่ครับบรรยากาศอยู่ไฮ่เนาะครับทางเขาไฮ่ที่เป็นป่าจังซี่เลยพี่น้องเป็นป่าเข้ามาจังซี่เลย บรรยากาศ ยามมื้อเช้าก็ไก่ป่ากับนี่ลงอยู่ในสวนในไฮ่เนี่ยครับ สวัสดีครับสวัสดี จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับที่เขามาเบิ่งใหม่เนาะ ขอบคุณครับที่เขามาเบิ่งเนาะครับเขามาเบิ่ง อันนี้กับบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ไฮ่เนาะครับอยู่ไฮ่อันนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับเริ่มที่กลับบ้านแล้ว เพราะว่าผมมาตั้งแต่4 โมงกว่าๆนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับสวัสดีหลังเลิกงานนะครับพี่น้องอันนี้ก็มา ให้มาถางป่านะครับมาถางป่ากำลังที่กลับบ้านแล้วก็ลองไล่สดเบื้อง สวัสดีครับจังใดก็ฝากกดไลค์นะเด้อครับกดไลค์กดแชร์เนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอฝากไว้แค่นี้ก่อน สำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยว งวดหน้าว่างๆที่มาไล่สดไหมนะครับมาไล่สดไหมสำหรับไล่นี่ก็ขอ ขอบคุณครับที่เขามาเบื้องไล่นะครับขอบคุณหลายๆครับ